จะเป็นยังไงเมื่อสาวญี่ปุ่นที่ชอบเมืองไทยได้บินไปเที่ยวที่ภาคอีสานเป็นครั้งแรกโดยเธอมีชื่อว่ามิมุหรือมุมิอันไหนกันนะแล้ววันนี้เธอจะแจกความสดใสให้กับคนไทยอย่างไรบ้างไปดูกันเริ่มต้นด้วยสาวสวยคนนี้เธอเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทยมานานแล้วโดยที่คนไทยจะรู้จักเธอในชื่อมิมุตอนนี้เธอได้อยู่ที่สนามบินเมืองอุดรเธอบินมาเที่ยวในวันหยุดของเธอเธอเดินไปเรื่อยๆในสนามบินที่คึกคักและเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มีเสียงพูดคุยและการประกาศเที่ยวบินดังไปทั่วแต่ระหว่างนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นซึ่งก็ไม่ใช่ใครสายนั้นได้โทรมาจากพี่คนขับแท็กซี่ที่เธอเรียกพี่แท็กซี่บอกว่าให้เธอยืนรอเขาอยู่ที่หน้าประตู3ของสนามบินเพราะเมื่อพี่คนขับมาถึงเขาจะได้หาเธอเจอได้ง่ายนั่นเองจากนั้นหลังจากที่เธอได้คุยกับพี่แท็กซี่เสร็จเธอก็เริ่มเดินไปทางที่พี่คนขับนั้นบอกและตอนนี้เธอก็ยืนอยู่หน้าสนามบินแล้วโดยเธอบอกว่าอากาศตอนนี้ดีมากรู้สึกสดชื่นสุดๆแต่ในขณะกำลังรอพี่คนขับแท็กซี่อยู่นั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้เธออยู่ที่สนามบินอุบลธานีนะแต่ดูเหมือนเธอจะจำผิดไปไกลเพราะว่าตัวเองอยู่ที่อุดรธานีต่างหากซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของเธอเหมือนกันนะและไม่นานนักพี่คนขับแท็กซี่ก็มาถึงแล้วเธอทักทายเขาอย่างเป็นกันเองก่อนจะขึ้นรถและบอกว่าเธอจะไปโรงแรมที่ปักหมุดไว้แล้วพร้อมกับถามพี่เขาว่าจากสนามบินไปโรงแรมนั้นไกลหรือเปล่าพี่แท็กซี่บอกว่าจากที่นี่ไม่ไกลนะประมาณ7กิโลเองแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปทางลัดด้วยจะได้ไปถึงเร็วๆแต่ในระหว่างที่พี่แท็กซี่พูดอยู่นั้นเธอก็สังเกตเห็นยุงในรถบินไปมาจนเธอไม่ได้ฟังที่พี่เขาพูดและไม่นานนักพี่คนขับก็ได้มาส่งเธอถึงหน้าโรงแรมที่เธอพักเธอบอกขอบคุณพี่แท็กซี่อย่างเป็นกันเองก่อนที่จะลงจากรถจากนั้นเธอก็ทำการเช็คอินและพี่พนักงานก็ได้นำทางไปที่ห้องพักที่เธออยู่เมื่อเธอเข้ามาในที่พักเธอรู้สึกประทับใจมากที่เห็นห้องนี้ครั้งแรกห้องดูใหญ่และยังดูสะอาดตาแถมยังดูแพงสุดๆหลังจากที่ชมห้องพักเสร็จและตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกหิวและคิดว่าจะออกไปหาอะไรกินแถวแถวนี้เธอเลยคิดว่าจะไปถามพี่พนักงานโรงแรมสักหน่อยว่ามีร้านอาหารไทยอร่อยๆแถวนี้บ้างหรือเปล่า หลังจากนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้เธอออกมาจากที่พักแล้วและเธอได้เจอกับพี่พนักงานผู้ชายและเข้าไปถามพี่คนนั้นว่าแถวนี้มีร้านอาหารใกล้ๆกับโรงแรมบ้างหรือเปล่าโดยที่พี่เขาตอบว่าร้านอาหารที่อร่อยและใกล้แถวนี้ก็มีอยู่นะและห่างจากที่นี่ประมาณ700เมตรหรือถ้าใช้เวลาเดินทางประมาณ15นาทีและอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลและก็ช้อปปิ้งมอลล์ด้วยนะแต่ดูเหมือนเธอจะอยากกินอาหารอีสานมากกว่าเลยได้ขอร้องให้พี่พนักงานไปส่งและตอนนี้พี่พนักงานก็อาสาที่จะนำทางเธอไปที่ร้านอาหารอีสานที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมและขณะที่พี่เขากำลังนำทางเธอไปร้านอาหารเธอบอกว่าเขาดูใจดีสุดๆและเขายังเดินมาส่งเธอด้วยนะทำให้เธอประทับใจมากจริงๆไม่นานนักพี่พนักงานก็ได้มาส่งเธอถึงร้านอาหารอีสานอย่างที่เธอต้องการแต่ว่าดูเหมือนวันนี้ร้านจะปิดนะและก็ยังมีร้านข้าวแกงอยู่ไม่ไกลและเธอก็เลือกไม่ได้เลยจะไปร้านนี้แทนและตอนนี้เธอก็ได้มาถึงร้านแล้วเธอขอบคุณพี่พนักงานที่มาส่งและกำลังจะเข้าไปนั่งที่ร้านเมื่อเข้ามาถึงที่ร้านเธอก็เจออาหารที่น่ากินหลากหลายเมนู แม่ค้าได้แนะนำว่าร้านไม่ได้มีแต่ข้าวแกงนะยังมีกับข้าวตามสั่งให้เลือกอีกด้วย สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย จากนั้นเธอก็ได้หาที่นั่งในร้าน โดยที่เธอรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยที่ไม่ใช่ร้านอาหารอีสานที่เธออยากกิน ระหว่างที่อาหารมาเสิร์ฟเธอก็ดื่มน้ำเปล่าไปด้วยนะ และเมนูที่เธอสั่งก็คือกะเพราทะเล ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเมนูที่เธอชอบอยู่เหมือนกัน และไม่นานนักกะเพราทะเลก็มาเสิร์ฟ และเธอก็ตื่นเต้นที่จะได้กิน โดยกะเพราทะเลจานนี้มีไข่ดาวด้วยนะ และตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะได้กินแล้ว เธอใช้ช้อนตักข้าวขึ้นมาชิมก่อนคำแรก และตามด้วยหมึกที่ติดใบกะเพราเล็กน้อย และกินอย่างอร่อยอร่อย และขณะที่เธอกำลังกินข้าวอยู่นั้น เธอก็ได้ชมแม่ค้าด้วยนะ เธอบอกว่าอาหารที่แม่ค้าทำมันอร่อยจริงๆ ดูเหมือนแม่ค้าจะยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะถามว่ามาจากที่ไหนเนี่ย พูดไทยเก่งจริงๆ และเหมือนตอนนี้แม่ค้าจะชมเธอซะเธอตัวลอยเลย และแม่ค้ายังถามต่ออีกว่า เธอมาเที่ยวใช่หรือเปล่า แล้วมาเที่ยวกับใครบ้าง ทำไมพูดภาษาไทยเก่งจังเลย พูดชัดมากเลยนะ ได้เรียนภาษามาบ้างหรือเปล่า ถามซะเยอะเลย น่ารักจริงๆ จากนั้นเธอก็ตอบแม่ค้าไปว่า เธอมาเที่ยวคนเดียว แล้วเธอก็ได้อยู่เมืองไทยมา 7-8 ปีแล้ว ก็เลยพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย ก่อนที่เธอจะชมแม่ค้าบ้างว่า แม่ค้าก็สวยอีกด้วยนะ ทำให้ตอนนี้ดูเหมือนจะชมกันไปมา แต่แม่ค้าดูเหมือนจะยังไม่จบ เขาได้ถามเธอต่อไปว่า แล้วเธอนั้นพักอยู่แถวไหน เธอได้บอกแม่ค้าว่า เธอพักอยู่โรงแรมใกล้ๆแถวนี้ โดยที่แม่ค้าก็ชมเธออีกว่า เก่งจริงๆเลยมาเที่ยวถึงอุดรแถมยังมาคนเดียวด้วย น่าเหลือเชื่อสุดๆ และต่อมา ซึ่งไม่นานนักตอนที่เธอคุยกับแม่ค้าอยู่ เธอก็แปลกใจว่ามีอะไรแปลกตาในจานอาหารที่แม่ค้าใส่มาด้วย และนั่นก็คือ พริกหยวก และตอนนี้เธอกำลังสงสัยว่ามันคืออะไร เลยได้ถามแม่ค้าด้วยความสงสัย และแม่ค้าได้ตอบเธอว่ามันคือพริกหยวก ซึ่งสามารถกินได้นะ แต่ก็ไม่อยากให้กินหรอก เพราะกลัวเดี๋ยวจะปวดท้องเอา และเมื่อเธอได้ยินว่ามันเผ็ด และเดี๋ยวจะทำให้เธอปวดท้อง เธอก็เลยทำตามที่แม่ค้าบอกด้วยนะ น่ารักจริงๆ ตัดภาพมา ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมืดแล้วมิมุ เธอได้มาร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านอาหารอีสานที่เธออยากกินตอนแรก และบรรยากาศของที่ร้านก็ดูเป็นธรรมชาติมาก เธอเดินไปเรื่อยๆตามทางเดินของร้าน ไม่นานนักเธอก็เจอกับพนักงานผู้ชายคนหนึ่งซึ่งยืนต้อนรับอยู่ พนักงานต้อนรับเธอเป็นอย่างดีและถามเธอว่ามากี่ที่ครับ เธอเลยบอกว่ามาคนเดียว และตอนนี้เธอก็กำลังหิวมากช่วยหาที่ให้เธอหน่อยไม่นานนักดูเหมือนเธอจะได้นั่งอยู่ในร้านแล้ว เธอนั่งลงและกำลังเลือกเมนู โดยที่เธอก็ถามพนักงานด้วยนะ ว่าเมนูที่ร้านมีเมนูแนะนำบ้างหรือเปล่า พนักงานได้ตอบเธอไปว่าทางร้านมีเมนูลาบเป็ดที่เป็นเมนูเด็ดของทางร้าน และอยากให้เธอลองดู ซึ่งมันแซ่บมาก จากนั้นเธอทำท่าสงสัยนิดหน่อย จากนั้นเธอก็สั่งลาบเป็ดมากิน และก็ตามด้วยส้มตำแบบที่ไม่เผ็ด เพราะว่าเธอกินเผ็ดไม่เก่งนั่นเอง ไม่นานนักอาหารทุกอย่างก็มาเสิร์ฟ โดยมีลาบเป็ดที่พนักงานได้แนะนำ และส้มตำแบบไม่เผ็ดตามที่เธอต้องการ แต่ดูเหมือนสีสันจะเผ็ดน่าดูเลยนะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอจะกินแล้ว เธอใช้ช้อนตักส้มตำมาชิมเป็นคำแรก และตามด้วยข้าวสวย ดูเหมือนว่าเธอจะชอบเมนูนี้นะ และเมื่อเธอลองกินลาบเป็ดและลองกินกับข้าวสวยดู ตอนนี้ตาเธอบ่งบอกว่าอาหารที่นี่อร่อย แต่ดูเหมือนเธอจะชอบส้มตำปูปลาร้าเป็นพิเศษ และเธอกินไม่หยุดเลย แต่ลาบเป็ดที่เธอสั่งมาดูเหมือนจะเผ็ดสำหรับเธอหน่อย แต่ก็มีข้าวสวยร้อนๆที่ช่วยให้ความเผ็ดเบาลงได้บ้าง และโดยรวมแล้วอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่อร่อยสุดๆ ตัดภาพมา ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเช้าแล้ว ตอนนี้มิมุ เธอได้มาที่ที่หนึ่ง นั่นก็คือร้านบ้านนาคาเฟ่ และตอนนี้เธอก็ได้อยู่ทางเข้าร้านแล้ว เธอเดินชมวิวรอบๆทางเข้าร้านก็จะเห็นว่าวิวนั้นมีความเป็นธรรมชาติมาก และที่นี่ก็ร่มรื่นและดูสวยมากเหมาะกับการพักผ่อนสุดๆ และเมื่อมาถึงหน้าร้านเธอก็สังเกตเห็นว่าที่นี่ก็เริ่มมีคนเข้ามาใช้บริการกันแล้ว โดยเธอเห็นว่ามีพนักงานกำลังทำงานอยู่ ไม่นานนัก เธอก็ได้ที่นั่งแถวนั้นและนั่งลง และเธอก็ได้สั่งอาหารกับพนักงานไว้แล้ว ไม่นานนักอาหารที่เธอสั่งก็มาถึง และเมนูที่เธอสั่งนั้นก็คือยำขนมจีนกับส้มตำที่ไม่ได้ใส่เส้นมะละกอแต่ว่าใส่เป็นผลไม้แทน ซึ่งมันดูแปลกตามากสำหรับคนที่ไม่เคยกิน และตอนนี้เธอก็หิวแล้ว โดยที่เธอใช้ส้อมตักเส้นขนมจีนขึ้นมากินคำแรก และได้ชิมส้มตำที่เป็นผลไม้ แววตาเธอบ่งบอกว่ามันมีรสชาติที่เผ็ด และดูเหมือนว่าเธอจะดื่มน้ำตามทันที โดยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเผ็ดขนมจีน หรือเผ็ดส้มตำกันแน่ แต่ดูไปก็แอบสงสารเธออยู่นะ น้ำตาไหลเลย ไม่นานนักเธอก็กินเสร็จ และเธออยากจะตบของหวานปิดท้ายสักนิด ตอนนี้เธอได้มาอยู่หน้าตู้เค้กและสังเกตเห็นว่าเค้กในตู้นี้มีสีสันที่สวยงามและดูน่ารัก ซึ่งเธอกำลังเลือกหาอยู่ว่าจะกินเค้กอันไหนดี แต่สุดท้ายเธอก็ได้เค้กที่เธอชอบมา และหน้าตาของเค้กก็ดูน่ารัก และทำให้เธอกินไม่ลงเลย และไม่นานนักวิดีโอก็จบเป็นยังไงกันบ้างคะ ประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้จากการเดินทาง สอนให้เรากล้าที่จะเปิดใจและเติบโตในทุกๆวันนะ เหมือนกับมิมุ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ